สวัสดีค่ะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่มาแล้วจ้า เนื้อปูผัดผงกะหรี่ วันนี้กินเนื้อนะคะ สองที่ เนื้อปูผัดผงกะหรี่สองที่นะคะ วันนี้ อร่อยอร่อย ใส่ไข่ด้วย ด้วย ไข่สองฟอง น่าทานไหมคะ เนี่ย เนื้อปูผัดผงกะหรี่ ทาก่อนเด้อทาก่อนเด้อ แป๊บนึง เฮ็ดอาหารให้เขาก่อนรอก่อนรอก่อนนะคะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่อร่อยอร่อย ซีมึง อืม แซ่บๆเด้อพี่น้องเลย ปึ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อย เอาก่อนเด้อ เอาอย่างน้อเฮาโอ้มะเขือกับปลาทู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปซื้อบักเขือกับปลาทูก่อนเนาะ สั่นเฮาก็บ่เต็มคลิปตากฝนมากก็บ่เป็นหยังดอก ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตากฝนมาซื้ออันอัน ซื้อข้าวโพดไปจี้ก่อนนะอยากกิน ใส่เราไปทางไหนแล้ว
หุ่นไปเหี่ยวอยู่ค่ะ
ไปเหี่ยวโอ้ยฝนตกเปียกพี่น้องเอ้ยนี่
ค่ะไปเหี่ยว
เบิ่งแน่นี่พวกรถต้องเต้งเข้ามา
ป้าเอากะเพราหมูกรอบให้หนูนะ
ด่าด่าจ้าจ้า
ค่ะ
อืมอืมอืม นี่รถต้องเต้งเพิ่นมากก็สิมาซื้อของนำเพิ่นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ มันคือสี ใสแล้วไปฮอดใสแล้ว มามาติแล้ว อ๋อบ่อยากเปียกฝนว่าซั่นเถาะ บ่อยากเปียกฝนว่าซั่นเถาะ อือ เอากล้วย เอาปลาทู โอ้อย่าเปียกดากกันเด้ออย่าซนดากเด้อพี่น้องเอ้ยอีหยังน้อบัดนี้ เอาหมักอีหยังน้อกินน้อ เอาหมักลำไยดีกว่าของมักบักลำไยเอาบักลำไยนี่ล่ะ รถต้องเต้งตากฝนมาซื้อรถต้องเต้ง ของกินมีซุอย่างปลาทูงามๆเอาปลาทูก่อนจักสองแพ็คจักบาทบุปลาทูเพิ่นนี่ก็ได้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิไปอั่นตลาดอยู่แล้วเนาะสิมีมาอีกอยู่บ่ท่าก่อนเด้อนางเด้อครับมึงนี่อ้าวมะละกอมะละกอเอาขอเฮาลูกหนึ่งมะละกอลูกหนึ่งมะละกอลูกหนึ่งสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันเด้อมาซื้อของรถตรงเต้งเพิ่นเต็มรถ